สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมีมนตานะคะ มาสลายโรคภัยเจ็บที่มีในตัวเราทุกคนนะคะ คนเราเคยทุกคนนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ จะมีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นความดันไขมัน เบาหวานโรคไตมะเร็งแม้กระทั่งมะเร็งโรคต่างๆร่างกายต่างๆก็จะรุมเร้าเข้ามาหาเรามาหาเรานะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมีมนตาขับไล่โรคภัยไข้เจ็บในตัวของคุณนะทุกคนนะคะ เวลาเราเราให้เราทำสมาธินะคะ แล้วก็สักห้านาทีนะ ให้ท่องคำว่า เต ยา ตาโฮม เบกันซี เบกันซี มหา เบกันซี ราชา สัมมุต คาเต โซฮา นะ ขอให้ทุกคนนะเมื่อเราท่องนี้ขึ้นมานะคะ ร่างกายของคุณเนี่ยต้องแบบนี้ทุกวันหลายๆครั้งหรือวันละประมาณ ห้านาทีหรือยี่สิบแปดครั้งแล้วแต่คุณจะถนัดทำไหนนะคะ เมื่อขับไล่ไปประจำประจำนะคะโรคภัยต่างๆร่างกายคุณก็จะ ออกจากชีวิตคุณนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า คุณทำมาสักยี่สิบแปดวันจะเริ่มสักยี่สิบแปดวันจะเริ่มรู้เลยว่าโรคภัยเจ็บคุณหายไปคุณจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ แต่การท่องนะคะ เราก็ไม่ทิ้งการพบหมอหรือยาหมอนะคะเราก็ยังกินอยู่เพื่อ ทำควบคู่ไปนะคะ ทุกคนลองทำดูนะคะไม่มีอะไรเสียหายแต่เราทำแล้วดีขึ้นคุณจะสุขภาพแข็งแรงมีความสุข มีอายุยั่งยืนและมองโลกอันสวยงามนี้ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะพี่สมคิดบางใหญ่จ้า